ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ แปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องข้อยกเว้นการห้ามออกนอกเคหสถาน ตามที่ได้มีการประกาศห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อการประกอบอาชีพในห้วงเวลาที่ห้ามออกนอกเคหสถาน จึงให้ยกเว้นสำหรับบุคคลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ที่จะเดินทางเข้าออกประเทศ สอง เจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่ต้องปฏิบัติงานหรือทำงานในสถานที่ประกอบการที่ต้องปฏิบัติงานเป็นห้วงเวลา หรือเป็นผัด อาทิ โรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล ธุรกิจการบิน เป็นต้น สาม การเดินทางขนส่งสินค้า ของกิจการห้องเย็น การนำเข้าส่งออกสินค้าที่มีอายุจำกัดและอาจเกิดเสียหาย สี่ ผู้มีธุรกิจจำเป็น เช่น ผู้ป่วยที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับมนุษยธรรม ห้า ผู้ที่มีกิจธุระจำเป็นอื่นๆ ให้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ทหารในเขตพื้นที่นั้นๆ ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คนใดใช้ชื่อไทย